พี่ พี่ฟัง
พี่ฟังหนูก่อน
ใครเอาเรือออกจากบ้าน รับยังไง
ฮะ เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เดิน
เอากูกลับบ้าน เอากูกลับบ้าน
น้องช้างจะพาเฉียงและเลิ่กลั่กไปล่องเรือในคลองนะครับ ตอนนี้เรืออยู่ข้างหน้าแล้ว
ข้างหน้าจริงๆ แปลกใหม่มาก
หนึ่งวันธรรมดาในสิงห์บุรี
ไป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  น้ำเข้าแล้วเร็ว ได้ได้ได้
โอ้ my god
น้ำเข้า น้ำเข้าเรือไป
ไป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 ด้วยไปไหนอ่ะโอ๊ย
เชียร์
มึงกองกองกอง กองเอาเอายังไง